สวัสดีทุกคนนะครับผมก็ชุด Evil Spirit นะครับผมเป็นชุดที่เท่มากๆเลย แล้วก็มีเอฟเฟกต์ Stealth Up ทำให้ศัตรูเนี่ยเจอเรายากขึ้น แล้วก็ใส่ครบ 3 ชิ้น มีเซตโบนัสทำให้อาวุธอุปกรณ์ที่มีคำว่า bone หรือว่ากระดูกในชื่อเนี่ยจะโจมตีแรงขึ้น 1.8 เท่าเลย ก็เป็นชุดที่เหมาะสำหรับเอาไว้ทำ build ต่างๆใน end game นะครับหรือว่าช่วงท้ายเกม แล้วก็ยังมีเอฟเฟกต์พิเศษทำให้ศัตรูที่เป็นกระดูกเนี่ยไม่โจมตีเราด้วยนะครับ แต่ว่าชุดนี้มีข้อเสียคือว่ามันอัปเกรดไม่ได้นะครับ ก็จะมี defense ที่น้อยหน่อย ส่วนวิธีการเก็บสนุกมากๆเลยนะครับ เราต้องไปเคลียร์เขาวงกตทั้ง 3 แห่งที่อยู่บนแผนที่ตามนี้นะครับ ตามมุมตามขอบมา เดี๋ยวผมจะพาไปเก็บกันเลยครับ ที่ที่ 1 เขาวงกตทางใต้นะครับ ก็ไปปลดล็อกแผนที่ Skyview ให้เรียบร้อยนะครับ อยู่ทางขวาของหมู่บ้านเกรูโดะ พอเราเจอเขาวงกตเนี่ยเราก็ต้องไปหาสวิตช์สักอันหนึ่งที่อยู่ในนี้นะครับผม แต่ถ้าเกิดไม่อยากหาเองก็ตามผมมาเลยนะฮะ พอลงมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเจอกับวิหารนะครับ ก็กด save ไว้ก่อนหรือว่าจะแก้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ไปเปิดสวิตช์ข้างหลังนี่จะเป็นการเคลียร์ เขาวงกตบนพื้นดินนี่แสดงว่ามันมีอีกก็คือต้องไปทำบนท้องฟ้าต่อนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลย warp ออกมาที่เกรูโดแคนยอนสกายวิวทาวเวอร์นะครับ แล้วเราก็จะ บินไปยังวิหารของเราเหมือนเดิม แต่คราวนี้มันอยู่ข้างบนนั่นเองนะ ทีนี้เราก็ค่อยๆ gliding ไปนะครับ มันจะมี เกาะเล็กๆอยู่ข้างๆ แล้วมันก็บังเอิญนะฮะที่มีนกให้เราใช้อยู่ เราก็ใช้ skill ช่างของเรา ต่อเครื่องบินขึ้นมาอันนึง แต่ว่าอันนี้ผมหาแกนบังคับไม่เจอนะฮะก็เลยเสกขึ้นมาเอง เราก็จะบินไปวิหารได้เลย แต่ว่าแนะนำให้บินสูงๆนะ จะได้ร่วงลงมาแล้วค่อยๆล่อนลงไปถึงได้ มาถึงก็สละเครื่องบิน มีวิหารอยู่ทำจุด save เอาไว้ แล้วก็เปิดสวิตช์ของเขาวงกตข้างบนนั่นเองนะครับ สำหรับบนนี้นะครับ อย่าลืมเข้าไปที่ quest ก่อน เพื่อที่จะไปกด เรียก quest ขึ้นมานะครับ มันจะได้เห็นตำแหน่งของสวิตช์ทั้ง 4 อัน ซึ่งเราต้องไปเปิดสวิตช์ทั้ง 4 อันนี้ให้หมดเลย ซึ่งวิธีง่ายที่สุดเนี่ยปกตินะครับผมเราควรที่จะหาทางไปบนกำแพงให้ได้นะครับผมเราจะได้ไม่ต้องไปวิ่งลัดเลาะบินลัดเลาะในเขาวงกตผมก็จะ หาที่ ascend ขึ้นไปอยู่ข้างๆ เราก็จะมาโผล่บนกำแพงแล้วแบบนี้นะฮะ ทีนี้มันก็จะ easy แล้วไปหาจุดต่างๆ แล้วก็กระโดดลงไปเลย นี่คือจุด ที่ 1 นั่นเองนะครับ ที่ผมมาเริ่มทำ แล้วก็หาทางขึ้นไปอีกนะครับเจอจุดนี้ ก็ขึ้นไปอีก เราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับเราก็จะกระโดดเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันก็จะแบบกระโดดได้สูงนะฮะ แล้วก็ไปทำการเปิดสวิตช์อีกอันหนึ่ง แล้วก็หา ทางขึ้นต่อทำแบบนี้วนไปเลยครับ4อัน พอเราเจอครบทั้ง4อันมันก็จะมีสวิตช์ตรงกลางโผล่ขึ้นมานะฮะเป็นสวิตช์ใหญ่ เราก็จะขึ้นไปเหมือนเดิมแล้วก็ไปกดสวิตช์อันนี้ ก็จะเป็นการเคลียร์เขาวงกตบนท้องฟ้านะครับยังไม่พอมีข้างล่างข้างบนแล้วก็ต้องมีใต้ดินอีก เอาให้สุดเลยนะครับผมเราก็จะกระโดดลงไป dive รัวๆนานๆเลยนะครับผมใครมี ชุด gliding ชุด glide set ที่มันแบบกันกระแทกเลเวล2ก็ใส่ก่อนก็ได้นะครับจะได้กันเหนียวไว้พอถึงใต้ดินเนี่ยมันจะมีบอสอยู่นะครับ ผมก็จะ slow ยิงหัวมัน ปัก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 เลย ยังไม่ตายใช่ไหมเพี้ย เคลียร์บอสแล้วก็จะมีสวิตช์อีกอันหนึ่งโผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็จะได้อุปกรณ์ของเราส่วนแรกก็คือส่วนหน้ากากนั่นเอง นี่แหละครับการได้มาแต่ละชิ้นก็ต้องทำแบบนี้อีก2ที่เลยนะครับเป็นไงสนุกไหมเดี๋ยวเราไปเริ่มอันที่2ต่อเลยนะครับ ส่วนที่2ชุดเกราะอยู่ขวาบนของแผนที่เลยนะฮะก็ไปเปิด Skyview Tower ไว้ แล้วก็พอมาถึง ให้ร่อนเหมือนเดิมนะไปบนกำแพง ผมก็จะมาร่อนลงตรงบริเวณกลางๆหน่อยนะ สวิตช์ของที่นี่จะอยู่ตรงบริเวณที่เป็นสูงๆที่สุดน่ะตรงกลางนะครับ ผมก็จะไปข้างๆมันก่อน แล้วก็จะทำการ Ascend ขึ้นไป หันหลังนะครับ ก็จะเจอกับวิหารและก็สวิตช์นั่นเอง เราก็จะเคลียร์ส่วนบนพื้นดินแล้วนะฮะก็เหมือนเดิมเลยออกไปข้างนอกก่อนไปที่ Uri Mountain Skyview Tower นะครับเราก็จะไปเคลียร์วิหารไอ้เขาวงกตอันเนี้ย ข้างบนต่อนั่นเองครับ พอเราเหาะขึ้นมานะฮะให้เรามองไปทางขวาก่อนเราจะเห็นว่ามีเกาะเล็กๆอันนี้นะฮะ แล้วก็ให้เราล่อนลงไปเลย บนเกาะก็จะมีเป็นเครื่องร่อนอีกแล้วนะครับ เครื่องบิน ก็ใช้ skill ช่างของเราเอาแบตเตอรี่ข้างๆเนี่ยมาเสียบเพิ่มเติมใครมีแบตน้อยๆก็เอาเสียบแบตเพิ่มไปก็ได้นะครับ หรือว่าใครแบตเยอะๆก็ไม่ต้องเสียบก็ได้ แล้วเราก็จะเอาเครื่องบินอันนี้บินไปยังเขาวงกตของเราต่อไปแม่โชคดีจริงๆ สำหรับคนแบตน้อยข้างหน้ามันจะมีเกาะอีกอันนึงอยู่นะฮะ เกาะเนี้ยก็จะมีให้เราทำเครื่องบินอีกอันนึงเหมือนกันเราจะได้มาพักฟื้นเติมแบตเติมอะไรก่อน มาถึงก็เหมือนเดิมนะครับ ไปเปิดสวิตช์อะไรให้เรียบร้อย เริ่มแก้ปัญหาเขาวงกตอันนี้ ผมจะเริ่มจากจุดทางขวานี้ก่อนนะฮะ ก็ให้พยายามดู minimap เอาไว้นะครับผมเวลาเราจะเคลื่อนที่ ผมก็จะค่อยๆร่อนไป อันนี้เดี๋ยวไปกันช้าๆหน่อยดีกว่า ปึ๊บ เลาะไปทางขวาเรื่อยๆนะครับ ดู minimap ไว้ไม่น่าหลงแน่นอนนะครับ สำหรับคนขี้เกียจนะครับ ก็อาจจะไปต่อเครื่องร่อนเครื่องบิน แล้วก็ขึ้นกำแพงไปเลยนะครับ แล้วก็ไปทำจุด save อะไรไว้ จะได้ไม่ต้องมาเล่นเขาวงกตอะไรแบบนี้นะ ให้ทำการ drop ลงไปนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องร่อนอีกทีหนึ่งมันจะได้ขึ้นไปสูงๆ เพื่อที่จะข้าม ไอ้ตะแกรงอันนี้ไป โอเค ก็จะเจอกับจุดแรกแล้วนะครับ จุดที่2กับที่3เนี่ยโชคดีที่ว่าทางขวานะครับ มันจะมีกำแพงที่ให้เรา ขึ้นไปได้ ผมก็จะ ascend ขึ้นไป จากนั้นเราก็จะวิ่งไปตามจุดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปจุดข้างหลังก่อนนะฮะ ตามมาก็ได้นะครับผม ผมก็จะข้ามตรงกลางนี้ไป อ้าววิ่งเลยแล้ว กลับมาก่อน กลับมา แล้วก็ลงไปเปิดสวิตช์นะครับ ลงไปเลย นั่นแหละ เปิดสวิตช์ที่2 จากนั้นผมก็จะ ascend อีกทีหนึ่ง ไปยังจุดต่อไปเลยนะครับ ตามผมมาเลย สวิตช์ที่3นะครับ ทีนี้สวิตช์อันที่4เนี่ยก็ให้เราใช้เครื่องร่อนไปเลยก็ได้นะครับตาม minimap ไป ตำแหน่งมันจะอยู่ตรงข้ามกันก็ให้เราค่อยๆร่อนไปนะครับ ซิกแซกไปดูแผนที่ให้ดี ผมเดินมาติดนิดนึงไม่เป็นไรไปต่อนะ โอ้ รอข้างล่างไปก็ได้นะครับ เจอสวิตช์4แล้วก็เรียบร้อยนะฮะเปิดสวิตช์นี้ขึ้นไปก็จะเปิดสวิตช์ตรงข้างบนขึ้นมานะฮะแล้วก็ลงไปใต้ดินแล้วก็ไปจัดการบอสซะเราก็จะได้ส่วนเกราะมาแล้ว เขาวงกตอันที่3อยู่ทางเหนือของหมู่บ้านเกรอนเลยนะครับตามแผนที่นี้นะ ที่ทางเข้ามันจะมีเป็นแบบไม้กับหินอยู่นะฮะก็ทุบซะก็จะเป็นลมให้เรา ลอยขึ้นไปได้เราก็จะเกาะขึ้นไปนะฮะแล้วก็ บนกำแพงแล้วทีนี้เราก็จะเดินหาสวิตช์ได้ตามผมเลยนะครับอย่าลืมใส่เสื้อกันหนาวด้วยเพราะว่าที่เนี่ยหนาวมากๆ พอลงมาแล้วนะฮะก็จะไปเจอกับ วิหาร อันนี้แล้วก็สวิตช์พยายามใช้ไอเทมที่มีไฟนะครับผมอย่างเช่นระเบิดก็ได้หรือว่าจะเป็นไฟฟรุต โยนไปนะครับผมเปิด วิหารให้เรียบร้อยแล้วก็เปิดสวิตช์ไปทำบนฟ้าต่อเลยครับ ที่พิกิด้า Stone Grove Skyview Tower นะครับเราก็จะใช้ Tower อันเนี้ยบินไปยังเขาวงกตซึ่งเขาวงกตอันนี้นะครับเกาะอันแรกเนี่ยมันจะมีเครื่องร่อนให้เราใช้อยู่ผมก็จะใช้เป็น Auto Build ขึ้นมาทำเครื่องร่อนของผมนะครับแล้วก็จะทำการ ติด แบตเตอรี่ไปด้วยจะได้บินได้ไกลขึ้นจากนั้นผมก็จะเอาเครื่องร่อนอันนี้เนี่ยบินไปยังเขาวงกตได้เลย พอเรามาถึงนะครับก็ให้ทำการเปิดวิหารเปิดสวิตช์เหมือนเดิม ทีนี้ทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกับการแก้ปัญหา ของเขาวงกตแล้วนะครับตอนผมมาที่นี่ครั้งแรกเนี่ยคือจุดนี้นะครับแล้วผมมาไม่รู้ว่ามันเปิดแผนที่ดูตำแหน่งของจุดสวิตช์ได้ผมก็เลยจำเอาแล้วก็บินตามทางมานะครับก็ให้เพื่อนๆดู minimap ของผมไว้แล้วตามทางผมมาได้เลยนะครับนี่คือสวิตช์อันที่1สวิตช์อันที่2ผมก็จะโดดออกมานะครับ แล้วก็จะไปทางตำแหน่งทางขวา หุบร่มกลางร่มข้ามมา พยายามตั้งกล้องให้ตรงแบบผมนะครับจะได้ดูทางง่าย นี่คือจุดสวิตช์ที่2สวิตช์ที่3เนี่ยมันจะอยู่อีกมุมหนึ่งจากสวิตช์นี้นะครับก็ดูแผนที่ให้ดีนะอย่าลืมเข้าแผนที่เปิด quest ด้วยเราจะได้เห็นตำแหน่ง ของตัวสวิตช์นะครับ ก็ตาม minimap ผมมาก็ได้เหมือนกัน ไปให้สุดอีกมุมหนึ่งก็จะเจอกับสวิตช์อันที่3 สวิตช์ที่ 4 ก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะไปอีกมุมหนึ่ง ผมก็จะไปทางขวาลอดใต้ทางนี้ไป ย้ำเพื่อนๆนะครับว่าให้ดู minimap ไว้ให้ดีนะฮะ เปิดแผนที่แล้วก็เปิด quest ไปด้วย เราจะได้เห็นจุดตำแหน่งของสวิตช์อันนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งนะ อันนี้คือสวิตช์อันที่ 4 นะครับ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็จะไปสวิตช์กลางลงไปใต้ดินเหมือนเดิม แล้วก็จัดการบอส ก็เป็นอันจบแล้ว เราได้ส่วนสุดท้ายมาแล้วครับ นั่นคือส่วนกางเกงนั่นเอง นี่ครบเซตแล้ว ทีนี้เราก็จะมีชุดเริ่มต้นในการที่จะทำ build ทำ damage ท้ายเกมแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่าจะเป็นยังไงต่อก็อย่าลืมติดตามนะครับ ผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้นะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆเริ่มทำบิวให้ดูว่ามันไปทีละขั้นยังไงยังไงนะครับผม โอเค วันนี้ผมมาลิสลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ